ครับ ซีรีส์นี้จะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะเป็นคลิปยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่อง Solar Pump Inverter Hybrid นะครับ คืออะไรนะครับคำคำนี้นะครับเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ตอนนี้ ก็คือ เป็นอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำใช้กับปั๊มน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหอยโข่งปั๊ม submerse นะครับปั๊มเป็นปั๊มจุ่มนะครับ ก็จะมีเป็น inverter hybrid นะครับ inverter hybrid เนี่ยทำหน้าที่ยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้ จะทำหน้าที่นะครับในการรับไฟนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์และก็รับไฟจากไฟบ้านนะครับมาใช้งานนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้ง สอง ระบบนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของเราก็จะมีเป็นอินเวอร์เตอร์ Sunex นะครับ Solar Pump Inverter นะตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ทางเรานะครับได้ลงเป็นคลิปนะครับ ลงเป็นคลิปในใน YouTube แล้วก็ในแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็ลูกค้านิยมใช้มากๆนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ อินเวอร์เตอร์นะครับเขาทำหน้าที่ยังไงนะครับ แล้วก็หลักการการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ โดยรวมนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น ตัวกล่อง body สีดำนะครับ แล้วก็เป็น มีตัว ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็น heat sink ระบายความร้อนครับ ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับอย่างหนาเลยนะครับ แล้วก็การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ มี มีปีกออกมาให้นะครับสองฝั่งเอาไว้เจาะรูนะครับและ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เวลาใช้งานนะครับ ก็ เอาติดตั้งไว้ใต้แผงก็ได้ หรือจะใส่ในกล่องนะครับ ในกล่อง control นะครับ ในตู้ control นะครับ ตู้ก็เป็นตู้ กันน้ำแล้วก็ มีช่องระบายอากาศด้วยนะครับ ก็จะดีนะครับ ทีนี้ตัวการต่อการใช้งานนะครับ การต่อการใช้งานสำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะรุ่นนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ รุ่นนี้ไม่ใช้แบตเตอรี่นะ ไม่ใช้แบตเตอรี่ก็คือ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์และก็ใช้ไฟจากไฟฟ้าการไฟฟ้านะครับ ต่อเข้ามานะครับ ช่องนี้นะครับ ตัวช่องต่อนะครับก็จะมีดังนี้นะ มีด้านที่เป็นไฟเข้านะครับเนี่ยเนี่ยด้านเนี้ย ถ้าเราจะใช้ไฟฟ้าร่วมด้วยก็จะเป็น ต่อไฟเข้ามานะครับ มีลาย neutral นะครับสองเส้นก็คือไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยนะครับ เข้ามา แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับช่องนี้ นะครับเอาไว้รับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะเข้ามานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเป็นระบบ auto นะครับก็คือ การทำงานของเขาเนี่ยเวลาที่มีแดดนะครับเขาก็จะใช้แดดก่อนกรณีที่เราใช้ไฟนะครับใช้ไฟฟ้ากับใช้ไฟจากแผงร่วมกันนะครับก็คือเครื่องจะเป็นทำงานแบบ auto ก็คือจะมีโปรแกรมอัจฉริยะนะครับเวลาที่มีแดดเขาจะใช้แดดก่อนนะครับสมมุติว่า เราเอาไปใช้กับระบบ น้ำประปาหมู่บ้านนะครับซึ่งจะมีการใช้งาน ใช้น้ำทั้งวันนะครับทั้งวันทั้งคืน ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับในการต่อแบบ ผสมนะครับแบบผสมก็คือมีไฟฟ้าเข้าแล้วก็มีแผงเข้าตอนกลางวันสมมุติว่าเขา ใช้ไฟจากแผงนะครับแผงผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือเขาก็จะดึงไฟฟ้ามาใช้สมมุติว่าผลิตไฟฟ้าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากแผงนะครับเขาก็จะดึงไฟจากไฟบ้านเข้ามาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาที่ปั๊มน้ำทำงานก็จะทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าแดดอ่อนนะครับเขาทำงานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงเช้าหรือช่วงช่วงค่ำจะมืดแล้วเขาทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะดึงไฟฟ้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นการผสมแบบนี้นะครับส่วนตอนกลางคืนส่วนตอนกลางคืนนะครับ ก็ <coughs> ขออภัย ตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเป็น ตอนกลางคืนก็คือมันจะไม่มีแบตเตอรี่เนาะไม่มีแบตเตอรี่ทีเนี้ย เขาก็จะดึงไฟจากไฟฟ้าเข้ามาใช้งานโดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขานะครับตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ใช้กับ ตัวอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับใช้กับปั๊ม นะครับปั๊มที่เป็น ตั้งแต่ครึ่งแรงนะครับไปจนถึงสามแรงนะครับครึ่งแรงถึงสามแรงนะครับก็เป็นขอให้เป็นปั๊ม ไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นปั๊ม เอ ซี นะครับขอให้เป็นปั๊ม เอ ซี ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะซื้ออินเวอร์เตอร์ ตัวนี้ เอาไปใช้งานกับปั๊มเดิมของเราที่มีอยู่แล้วได้นะครับขอให้เป็นปั๊ม เอ ซี นะครับจะเป็นครึ่งแรงหนึ่งแรงสองแรงสามแรงนะครับใช้ได้หมดเลย อ่าเป็นปั๊ม เอ ซี หนึ่งเฟส สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหรือจะเป็น ปั๊มสามเฟสก็ได้ขอให้เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอ่าก็ใช้ได้นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับสามารถทนแรงกระชากได้ถึง สี่พัน โวลต์นะครับถ้าเวลาฟ้าผ่านะครับเวลาฟ้าผ่า อ่ากันฟ้าผ่าเนาะเวลาฟ้าผ่านี่ก็คือถ้าไม่เกิน สี่พัน โวลต์นะครับเครื่องมี มีตัวกันฟ้าผ่านะก็จะจะไม่เสียหายนะครับไม่เป็นไรนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเป็นหม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงเป็นขดลวดแล้วก็เป็นอุปกรณ์อยู่ข้างในการใช้งานก็ไม่ยากนะครับเรามีคู่มือไปให้นะ ก็ติดตั้ง เวลาติดตั้งนะครับ ถ้าเป็นปั๊ม ปั๊ม เอ ซี ของเรานะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะมี cap มี capacitor นะครับเวลาที่เราไปต่อนะครับ เราต้องถอด cap ถอด capacitor ของปั๊มออกก่อนนะครับ แล้วก็มาจับค่าโอห์มมิเตอร์นะครับ มาวัดค่าโอห์มมิเตอร์ อ่า แล้วก็ สมมุติว่าสายของปั๊มนะครับ จะมีสาม สามสายนะ อ่า ผมสมมุติให้เป็นดำ ดำเทาน้ำตาลเลยแล้วกันนะครับ อ่า อัน อันนี้คือสายของโซล่านะครับ สายของ สายของ อ่า อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ก็จะเป็นสามสายมาให้อยู่แล้วนะครับ มี เอส ซี อาร์ นะครับ มีกำหนดค่ามาให้ พอทีนี้เราจะไปจับกับสายของปั๊มน้ำนะครับ เราก็ต้องวัดค่า ค่าโอห์มของปั๊มน้ำก่อนนะครับ ก็คือเอาสมมุติให้เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ เราก็จะวัด หนึ่ง คู่กับ สอง ได้เท่าไหร่ หนึ่ง กับ สาม ได้เท่าไหร่ แล้วก็ สอง กับ สาม ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ดูค่า เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ค่ามาก ค่ากลาง ค่าน้อยนะครับ แล้วก็เอามาจับเข้ากับ เข้ากับ สายของอินเวอร์เตอร์ เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ วิธีการเลือกนะครับ ก็ ตัวนี้เขาจะทำงาน มีระบบ soft start ในการทำงานนะครับ ก็คือเราถอด capacitor ออกแล้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมี soft start ในการที่จะทำงานมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ ตั้งแต่โวลต์ต่ำนะครับ เริ่มต้นที่โวลต์ต่ำประมาณ แปดสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อย โวลต์ขึ้นไปนี่ก็ทำงานแล้วนะครับ การต่อแผงก็ต่อเป็นอนุกรมนะครับ ต่อเป็นอนุกรม สมมุติว่า เรามีปั๊มน้ำนะครับ เรามีปั๊มน้ำสามแรงนะครับ สามแรงก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ เวลาเราเลือกแผงนะครับ เราก็ต้องเลือกแผงเผื่อไว้อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าหรือ สอง เท่าก็ดีนะครับ เพราะว่า แดดในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุดนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าแดดจะจัดเลยก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ถ้าเลยนั้นไปก็จะแดดออก อ่า ทีนี้ถ้าเราอยากให้ อ่า ปั๊มน้ำของเรานะครับทำงานเต็มประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องไปดึงไฟจากจากไฟบ้านมาเยอะนะครับ เราก็ใช้เป็น แผงเผื่อเอาไว้นะครับ อย่างเช่น ปั๊มสามแรงนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ เราก็ควรจะเผื่อแผงอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ หรือ สามพัน วัตต์ก็ได้นะครับ ซึ่งแผงทุกวันนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็นแผงขนาดใหญ่แล้วก็ราคาก็จะจะไม่ได้สูงมากแล้ว ราคาก็ลงมาแหละ นะครับ สมมติว่าเราเลือกเป็น สามพัน วัตต์นะครับ เราก็อาจจะเป็นตัวแผงอยู่ที่ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ หรือ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็หกแผงนะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ค่าโวลต์นะครับ ค่าโวลต์มันลงตัวนะครับ แล้วก็วัตต์ลงตัวด้วยนะครับ ซึ่งเราต้องคำนวณวัตต์กับโวลต์ด้วยนะครับ วัตต์กับโวลต์ ถ้าสมมติว่าเลือกใช้แผงที่ ที่วัตต์สูงนะครับ และจำนวนแผงน้อย บางทีโวลต์จะได้โวลต์ที่ออกมาจะได้น้อยนะครับอ่าต้องต้องเผื่อค่าโวลต์ด้วยนะครับ อ่าแต่แต่ถ้าเราใช้แผงที่เป็นวัตต์ กลางๆลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้จำนวนที่เยอะขึ้นนะครับ ราคาก็จะไม่ได้แพงมาก อ่าก็จะได้โวลต์ขึ้นมา เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็จะทำให้ เครื่องทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับอ่า แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เราใช้กับปั๊ม นะครับ เป็นปั๊มบาดาลนะครับ ปั๊ม submerse นะครับ ปั๊ม submerse <coughs> ก็ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่ครึ่งแรงถึงสามแรงนะครับ แล้วก็เป็นปั๊ม ปั๊มหอยโข่งนะครับ ปั๊มหอยโข่งก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ มีมีลูกลอยนะครับ เราสามารถต่อลูกลอยได้ด้วยนะครับอ่า ต่อลูกลอยก็คือตั้งเป็น เป็น auto ให้ให้ตัวอินเวอร์เตอร์จับนะครับ สมมุติน้ำลดนะครับ น้ำลดหรือแบบน้ำ ลดระดับลงนะครับ ก็สั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางท่านนะครับ ต่อเข้ากับ ปั๊มปั๊ม submerse นะครับ ก็คือ ดูดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ดูดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเลย แล้วก็จะ ต่อเข้ากับเบรกเกอร์ร่วมด้วยก็ได้ แล้วก็สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เวลาที่ให้ทำงานนะครับ แล้วก็พอ ไม่ใช้งานก็สับสวิตช์ลงนะครับ หรือจะปล่อยปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ กรณีที่เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าร่วมอ่ะเราเราปล่อยปั๊มไว้เลยอ่ะปล่อยอินเวอร์เตอร์ไว้เลยนะครับ ก็คือ เวลามีแดดเขาจะเริ่มทำงาน พอแดดหมดเขาก็เขาก็หยุดทำงานเอง auto นะครับ ก็คือเราเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเลย set set ค่า เอาไว้ทีเดียว set set ไว้ครั้งเดียวนะครับอ่ะนี่คือ ข้อมูลคร่าวๆของ อ่าอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ก็จะทำงานลักษณะนี้ก็คือไม่ต้องยุ่งกับแบตเตอรี่เลย เราไม่ต้องไปลงทุนเรื่องแบตเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ การทำงานเหมือนไฮบริดนะครับเหมือนไฮบริดเหมือนเหมือนอินเวอร์เตอร์ที่เป็น on grid นะครับที่ใช้ในบ้านเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไฮบริดก็คือใช้ไฟฟ้าต่อเข้ามานะครับ ร่วมด้วย แล้วก็ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาร่วมด้วย หรือว่าบางท่านบางพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า ก็ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ต่อเข้ามานะครับ แล้วก็นำไปใช้งานนะครับ ทีนี้ตัวนี้ต่างจากอินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็น Pure Sine Wave ยังไงนะครับ ต่างจากอินเวอร์เตอร์ Switching Pure Sine Wave ยังไงก็คือ อ่ะนี่เลยครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็น Switching Pure Sine Wave นะครับเขาจะหน้าตาแบบนี้นะครับ การทำงานของเขานะครับก็คือจะแปลงไฟจากแบตเตอรี่ไปเป็นไฟบ้าน แปลงไฟจากแบตเป็นไฟบ้านนะครับ แบตเตอรี่เราจะต่อแบบระบบ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือ สี่สิบแปด โวลต์ก็ได้ แต่ว่าอินเวอร์เตอร์นะครับก็ต้องเลือกตามระบบแบตที่เราต่อนะครับ ตัวนี้จะจะไม่ได้มี range สูงนะครับ ก็คือเป็นค่าใดค่าหนึ่งเลย ถ้าเป็นเลือกเป็น สิบสอง โวลต์ ระบบแบตก็ต้องต่อ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ระบบแบตเราก็ต้องต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์อย่างนี้นะ แล้วก็ตัวนี้หน้าที่ของเขาก็คือ แปลงไฟ ดี ซี นะครับ แปลงไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี อย่างตัวนี้นะครับเป็น สิบสอง โวลต์ สองพัน วัตต์ Pure Sine Wave นะครับ ที บี อี สอง สิบสอง โวลต์ สองพัน วัตต์ Pure Sine Wave ก็คือเขาจะรับไฟ ดี ซี ดี ซี คือรับไฟจากแบตเตอรี่นะครับ จากแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์ to เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ ก็ รับไฟ สิบสอง โวลต์ จากแบตแปลงไฟไปเป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ กำลังไฟอยู่ที่ สองพัน วัตต์ <coughs> ก็คือตัวนี้ ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ แรงจ่ายพลังงานก็ต้องมาจากแบตเตอรี่เท่านั้น ทีนี้ไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราจะ ชาร์จไฟจากไหนก็เป็นอีกระบบหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเลือกนะครับ แบตเตอรี่บางทีก็ชาร์จจากไฟบ้านก็ได้นะครับ กรณีที่แบบบางท่านนะใช้งานชั่วครั้งชั่วคราว เช่นพกพาไปสวนด้วยเอาแบตไปสวนอย่างเงี้ยเราก็ชาร์จแบตจากที่บ้านให้เต็ม แล้วก็ยกไปได้เลยนะครับ แต่ บางท่านนะครับเอาไปใช้งานบ้านสวน เอาไปติดตามรถ mobile รถ food truck อย่างเงี้ย ที่ที่ที่ติดตั้งแล้วแบบ ไม่อยากยกขึ้นยกลงนะการชาร์จเราก็อาจจะชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ก็คือ มีแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จลงที่ control charge แล้วก็ ชาร์จไฟลงมาที่แบต พอได้ไฟจากแบตก็เอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับไปทำหน้าที่แปลงไฟจากแบตไปเป็นไฟบ้านนะครับ คือหลักการของเขานะครับ ส่วนตัวสวิตช์ตัวเบรกเกอร์อะไรเราก็ไปเลือกนะครับ เลือกให้มัน balance กันนะครับ ให้ ให้เหมาะสมนะครับในการใช้งานนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีเป็น อินเวอร์เตอร์หนึ่งเครื่อง แล้วก็มีสายดำแดงมาให้นะครับ นี่คือสายแบตเตอรี่นะ เป็นสายทองแดงนะครับ ก็ยาว แปดสิบ เซน ตัวนี้เหมาะสมนะครับในการใช้งาน วิธีการใช้ก็คือแนะนำให้ อินเวอร์เตอร์เนี่ยกับแบตอย่าอยู่ไกลกันมากนะครับ อย่าอยู่ไกลกันมาก เพราะว่า เพราะว่ามันจะทำให้โวลต์ตกนะครับ จะทำให้โวลต์ตก ก็คือ ควรจะใช้ระยะที่เหมาะสมก็ แปดสิบ เซนถึงเมตรหนึ่งนะครับ อย่างที่สายจากโรงงานแถมมาให้ตัวนี้ แต่ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ใช้อินเวอร์เตอร์เอาวางไว้ไกลจากแบตเตอรี่ เราก็ต้องเพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่มสายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสาย สายแบตเตอรี่เนาะ เป็นสายทองแดงนะครับ ก็จะเป็นแบบฝอยนะครับ เราก็เพิ่มสายให้ใหญ่ขึ้น สายก็จะมีตั้งแต่เบอร์เล็กไปจนถึงเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ก็ สามสิบห้า square ห้าสิบ square อย่างนี้นะครับ อ่า ก็ เลือกใช้กันนะครับ เพราะว่าตัว อินเวอร์เตอร์เริ่มต้น สิบสอง โวลต์เนี่ยก็จะเป็นที่โวลต์ต่ำ โวลต์ต่ำทีนี้ สายไฟเขาก็จะเดินเดินได้น้อยนะครับ ดึงไฟได้น้อย ทีนี้มันก็จะต้องไปเพิ่ม ไปเพิ่มสายนะครับ เพื่อให้ไฟมันเดินสะดวก แต่ถ้าระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ขึ้นมาเนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์หรือ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยสายไฟก็จะเล็กลง ความร้อนในระบบก็จะน้อยลงนะครับ อ่าก็เปรียบเทียบก็เหมือนไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็สายไฟก็จะเล็กนิดเดียวนะครับ สายไฟเล็กนิดเดียวนะครับ ความร้อนในระบบก็จะน้อยนะครับ เมื่อเทียบกันอ่าตัวนี้เราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ ที บี อี ก็จะมีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หกพัน วัตต์เนาะ เป็น Pure Sine Wave นะครับ อ่าก็เลือกใช้งานกันนะครับ อ่ะนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ